อยู่เต็มห้องประชุม แต่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไร ก็คือว่าเรื่องราวของสิ่งที่น่าสนใจเมื่อกี้น้องอะไรเนี่ยอาหารเซลล์ชื่ออะไรครับ
สุดยอดอาหารเซลล์
แล้วน้องชื่ออะไรครับ
อ๋อใจใจครับ
ใจอะไร
ใจใจ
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 ใจ ใจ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 อ๋อชื่อน่ารักมากได้ยินว่ามาจากเชียงรายใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้โหเชียงรายนี่ชอบมากเลยชอบอะไรรู้ไหมชอบอาหารร้านปูแลใช่ไหม
อ๋อพูแลผมรู้จักครับเจ้าของร้าน
อร่อย อ๋อรู้จักเจ้าของร้านโอเคเที่ยวหน้าไปกินขอลดราคาเป็นพิเศษแล้วกันนะ
ว้า ว <laughs> จากเจ้าของร้านเลยเหรอโอ้โห
นะครับ อากาศดี
ถ้าน้ำภูแลมาเปิดใหม่แล้วครับ
อ๋อเหรอเปิดใหม่แล้วโอเคครับท่านใดมาจากต่างจังหวัดมาจากไกลที่เชียงรายเชียงรายยกมือขึ้นนิดนึงสิโอ้ผมให้กับเชียงรายนิดนึงนะครับ
เออฮะ อืม
ทางเหนือเลยแล้วมีจังหวัดอื่นไหมครับ นนทบุรีมาไหมนนทบุรีปทุมธานีนะครับ ไปดื่มไปสิ่งที่เกิดขึ้นท่านทราบไหมครับ อาการเขาแย่ลง นั่งอยู่น้ำเหลืองไหลออกมาแล้วมีกลิ่นเหม็นมาก นะครับเหม็นเหม็นแต่เขาก็รู้สึกว่าเขามั่นใจนะว่าโอกาสเนี้ยเขาต้องหาย ถ้าท่านเชื่ออะไรอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ MAXIMOL นะครับผมบอกท่านว่า วันนี้ถ้าท่านยังไม่ป่วยไม่อะไรเลยและท่านรู้จัก MAXIMOL ท่านมีบุญมาก แต่คนบางคนต้องป่วยก่อน คนคนนี้กินต่อเนื่องแล้วก็น้ำเหลืองก็ออกไปออกไปใช้เวลาประมาณผมไม่แน่ใจ2 หรือ 3 อาทิตย์ ปรากฏว่าทุกอย่างแห้งสนิทเลยปรบมือให้ MAXIMOL ด้วยดีครับ เคสนี้เนี่ยผมมีรูปแต่ถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวคุณธีรยาเราขอกันมีการถ่ายวิดีโอไว้นะครับผมบอกเรียนท่านนะครับเราไม่ใช่ยาผีบอกไม่ใช่ยามหัศจรรย์อะไรทั้งสิ้นเราไม่ใช่เรื่องของสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ทุกอย่างอยู่บนวิทยาศาสตร์หมดคือ ไอ้สิ่งที่เราเข้าปากไปเนี่ยแหละครับตัวดี ชอบกินของอร่อยหรือชอบกินของมีประโยชน์ครับ ถามจริงๆอร่อยแต่ของอร่อยของเราเนี่ยเป็นสารที่มะเร็งชอบทั้งหมดเลยเนื้อย่าง
เป็ดย่าง
เนื้อสัตว์เป็ดย่างชอบด้วย หนังมันๆเนี่ยพูดแล้วน้ำลายไหลเลยเนี่ย
อร่อยนะครับ
ถูกไหมครับของมันๆอะไรอะไรอร่อยต่างๆทุกอย่างแฮมเบอร์เกอร์ฟาสต์ฟู้ดแต่อะไรที่เป็นคุณภาพมีประโยชน์เราไม่ชอบ แต่ ถ้าเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยสมดุลมันเสียหมด ง่ายๆแค่เลือดเราเนี่ย เป็นกรดเพราะเรากินกาแฟกิน น้ำอัดลมกินอะไรต่างๆเนี่ยเลือดเป็นกรดเนี่ยเซลล์เราก็ทำงานไม่ดีแล้วถัดมาครับ สิ่งที่ MAXIMOL ช่วยได้ดีมากเลยคือระบบย่อยอาหารของคุณเป็นไหมนะครับขับถ่ายไม่เป็นเวลาเบ่งทีแล้วโอ้โหระเบิดทีจนแดงฉานไปทั่วชักโครกเคยเป็นไหมหรือสุภาพสตรีบางท่านเนี่ยผื่นคันไม่รู้สาเหตุนะครับรอบเดือนอะไรต่างๆไม่ดีเลย MAXIMOL มีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าอินูลินอยู่ในนี้ นะครับอินูลินคืออะไรอินูลินเป็นตัวที่ คล้ายๆใยอาหารจะทำหน้าที่เนี่ย เป็นอาหารของแบคทีเรียที่ดีๆในร่างกายของเรา แบคทีเรียที่ดีๆในร่างกายของเราเคยได้ยินไหมครับแลคโตบาซิลลัส เคยได้ยินไหมฮะ
อ๋อเคยได้ยินครับ
อยากรู้ถามสาวยาคูดู ท่านทราบไหมครับยาคูขายมากี่ปีแล้วในเมืองไทยใครลองเดาดู
30 กว่าปีครับ
50 ปีแล้วครับ เพราะอะไรครับ ยาคูเป็นมาจากจุลินทรีย์มาจากญี่ปุ่นเจ้าของมีธุรกิจแล้วมองเห็นการไกลว่าจุลินทรีย์สามารถเป็นจุลินทรีย์ไปย่อยกากอาหารในลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ย แล้วมันก็จะเป็นตัวที่ร่างกายเราเนี่ยดูดซับ กลับไปใช้อีกแต่ถ้าเรากินอะไรที่เป็นเนื้อสัตว์มากๆจุลินทรีย์มันก็ชอบเพราะเป็นจุลินทรีย์ที่เร็วๆมันชอบมาก แล้วมันก็จะดูดสารพิษกลับไปที่ร่างกาย สุภาพสตรีบางคนเคยสังเกตไหมครับทำไมใช้เครื่องสำอางให้แพงแค่ไหนก็ตามหน้าไม่เคยใสเลย เพราะท่านถามเลยว่าท่านกินอะไรแต่ละวัน ท่านขับถ่ายปกติไหมหรือต้องเบ่งไหมแต่วันนี้ MAXIMOL นะครับท่านทาน MAXIMOL นะครับแล้วทานพวกใยอาหารพวกผักสดผลไม้สดผมยืนยันท่านนะครับภายในสัปดาห์เดียวภายใน2 สัปดาห์ต้องมีคนทักท่าน ไปทำอะไรมาไปเลเซอร์มาเหรอไปทำผิวมาเหรอไม่ต้องเลยครับเพราะว่าในตัวนี้เนี่ยร่างกายเราจะสร้างสารตัวหนึ่งนะครับกลับเข้ามาเขาเรียกว่า prostaglandin มันมาจากการหมักกากอาหารของเรา ที่อยู่ในลำไส้ใหญ่เท่านั้นถ้าเรากินเนื้อสัตว์มากๆเราก็จะได้ prostaglandin ตัวเร็วๆออกมาหน้าก็ดำคล้ำแต่ถ้าเราทานไม่เคยบ่นไม่เคย อู้ไม่เคยอะไรเลยแต่วาระสุดท้ายเหลือ6 เดือนมันจะบอกว่าไม่ไหวแล้ว หลังจากนั้นตายเลยง่ายดี แต่ตอนนี้ผมเรียนท่านนะครับ MAXIMOL จะช่วยให้หลายคนตรงนี้ในระบบการย่อยอาหารดีขึ้นแล้วก็เมื่อกี้คุณพี่สิริกรใช่ไหมครับบอกว่าเนี่ยน้ำหนักลดเพราะอะไรครับเรามีอะมิโนเบรนใน MAXIMOL อะมิโนเบรนคืออะไรทำตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวผูกเหล็กกับโปรตีนในผิวเราทั้งหมดในร่างกายคุณผู้หญิงถ้าคุณอยากจะ หุ่นดีโดยน้ำหนักไม่หายนะฮะ เสื้อผ้าเก่าๆใส่ได้หมดตัวนี้เลยครับ เพราะอะไรครับอะมิโนเบรนตัวนี้มันจะทำให้ร่างกล้ามเนื้อเรากระชับขึ้นโดยน้ำหนักไม่หายอะแปลกมากนะครับแต่ไม่ใช่ว่าน้ำหนักหายแต่กล้ามเนื้อเราดีผิวพรรณเราจะดีหมดเลยนะครับ ส่วน สินค้าตัวเนี้ยแบบเนี้ย ยังมีคนรู้จักเยอะไหมครับ หรือน้อย
น้อย
น้อย งั้นโอกาสมากหรือน้อย
เยอะ
มาก
ครับ เมื่อกี้อาจารย์นวรัตน์พูดถึงตัวนี้ Infusion Defense ID ไม่อยากพูดอะไรมาก วันนี้จะมาปีหน้า แต่ถ้าวันนี้มาท่านก็มีแค่นี้ที่ใช้แต่ถ้าปีหน้ามาเรามีทีมงานทั้งหมด10,000 คนใช้กันคนละชุดดีไหมครับ
ดีครับ
แต่ในขณะเดียวกันปีหน้ามาบางคนอาจจะไม่ทำอะไรเลยก็มีแค่คนเดียวหรือ3 คนก็ใช้กันแค่3 ชุดก็แล้วแต่ใครจะเลือก ชุดนี้คืออะไรครับง่ายๆครับ ส่วนผสมสำคัญมาจากสาหร่ายที่อยู่บนหิมะสูงมากแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยสามารถที่จะ ล้างผิวนะครับแล้วก็มีปรับสภาพผิวแล้วก็แอนตี้แบคทีเรียที่ผิวแล้วก็บำรุงจบเลย กิน MAXIMOL ทานี้ด้วยใสปิ๊ง ขณะเดียวกันเว็บไซต์นี่คือโมเดลนะครับเราแตะเข้าไปในนี้ นะครับเข้าไปแชร์ได้เลยในอเมริกาตอนนี้ นะครับทีมงานอาจารย์นวรัตน์เนี่ยอยู่ในอเมริกาเนี่ยแตะเข้าไปตัวนี้ปุ๊บเนี่ย เขาก็จะขึ้นมาหน้าจอนี้เลยครับระบบของบริษัทลงทุนแทนจะส่งไปถึงอีเมลของใครผ่าน Facebook หรือผ่าน Twitter Pinterest หรือ Google Plus ทุกอย่างพอมาถึงเมืองไทยทั้งหมดจะเป็นภาษาไทยทั้งหมดครับในปลายปีนี้ แต่วันนี้เราเตรียมคนที่เป็นทีมงานให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วเราจะส่งไปถึงใครก็ได้ใน 28 ประเทศที่อาจารย์นวรัตน์บอก นะครับ นี่คือรูปแบบที่เราจะส่งไป นะครับ แล้วก็เฟส 2 เราจะมีแอปพลิเคชันบนมือถือ นะครับผมอยากจะให้ท่านดูนิดนึงหลังจากนี้ ในตัวนี้แอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปซื้อสินค้าลูกทีมเราต่างๆสมัครแล้วก็ซื้อได้เลย นะครับ หรือแม้แต่ลูกค้าอยากจะใช้สินค้าใช้กล้องสแกนบาร์โค้ด ก็รู้เลยว่าสินค้าตัวนั้นคืออะไร นะครับ ตอนนี้ หลายคนเกลียดเครือข่ายแต่ถามจริงๆวันนี้เราได้เงินจากเครือข่ายหรือเราเสียเงินจากเครือข่าย เราใช้เครือข่าย AIS dtac TrueMove เราใช้เครือข่ายของ 7-Eleven ใช่ไหมครับแต่หลายคนในห้องนี้สามารถมีรายได้จากเครือข่ายของ New Way กับ MAXIMOL เรียบร้อยแล้ว เรามีเวลาอีก ไม่ถึง2เดือน วันนี้จนถึงวันที่1ธันวาคม New Way จะรีแบรนด์ทั้งหมดเป็นโมเดลประเทศไทย แล้ววันนั้นจะมีคนอีกมากที่จะเดินเข้ามาในห้องนี้ ถ้าคนเหล่านั้นที่เดินมาเป็นทีมงานของเราดีไหมครับ
ดีครับ
ผมพูดแบบนี้ มาตั้งแต่ปีที่แล้ว หลายคนทำงานหนักไม่หยุดตั้งแต่ปีที่แล้วก็สามารถมีทีมงานใหญ่ขึ้นหลายคนทำงานเท่าเดิม ก็จะเสียตลาดไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราคือเราจะใช้เครือข่ายจะมีเครือข่ายนะครับแล้วก็ ผมเรียนท่านนะครับ เราเปลี่ยนเกมเล่น เราคงไม่เป็นที่หนึ่งชนะแอมเวย์แน่ถ้าเราจะทำแบบเกมแอมเวย์เกมนูสกินเกมกิฟฟารีนหรือจะเกมบริษัทอื่นๆก็ตามแต่วันนี้โมเดลเปลี่ยนเกมเล่น นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับ วันที่8พฤศจิกายนท่านใดยังไม่มีบัตรครับ นะครับโอเค วันนี้มีบัตรราคาพิเศษ150
ให้ฟรีได้ไหม
บาทนะครับแต่เรา10ใบ750นะครับ10ใบ750ใช่ไหมใช่ป่ะผมพูดผิดป่ะไม่ผิดผิดป่ะ อ๋อ150อ๋อวันนี้ผมไม่ได้พิเศษโอเคเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องนอก CEO ท่านนี้มีประสบการณ์สูงมากบริหารจัดการบริษัท นะครับในเครือข่ายมาทั่วโลกแล้ว บ๊อบฟินิแกนสร้างแบรนด์หลายแบรนด์นะครับแล้วจะมาพูดที่เมืองไทยโทนี่โซเลสกี้นี่ครับก็เป็น
คอน
นักธุรกิจที่ใหญ่มาก
กองหนึ่งกอง
นะครับประสบความสำเร็จใน Wall Street นะครับวันนี้มาโตในโมเดล และนี่คือห้องประชุมใหญ่ของเราที่จะจัดขึ้นในวันที่ 8 พฤศจิกายน หอประชุมกองทัพเรือครับนะครับหอประชุมกองทัพเรือไปถูกไหมครับ ไม่ถูกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีแผนที่ให้ แล้วก็นี่ครับคือทางเข้านี่คือบันไดที่เราจะเตรียมทุกอย่างจะเป็นโมเดล 100% ท่านเชิญคนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้วันนั้นเราจะมี pre-order สำหรับสินค้าโมเดลทั้งหมด นะครับท่านสามารถทำธุรกิจกับโมเดลตั้งแต่วันนั้นเลย
อยู่ไหนครับ
อยู่ที่ไหนครับที่หอประชุมกองทัพเรืออยู่ที่ฝั่งธนบุรีนะครับอยู่ใกล้วัดอรุณ นะครับ
ไกลไหมครับ
ไปจากไหนล่ะครับ
จากกรุง
จากเชียงรายก็ไกลนิดนึง
แล้วถ้าจากกรุงเทพอะครับ
จากกรุงเทพก็อยู่ที่ไหนล่ะครับอยู่ตรงไหนล่ะครับ
อยู่ที่นี่ไงครับ
อยู่ที่นี่ก็ลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็โบกแท็กซี่แล้วก็บอกว่าไปหอประชุมกองทัพเรือถึงแน่นอน
กี่ชั่วโมงครับ
จากนี้ไปเนี่ยนะครับ เนี่ยเด็กมันน่ารักอย่างนี้รู้ป่ะ คือผู้ใหญ่ถ้าถามนี่เขาเรียกว่ากวนตีนอันนี้เด็กน่ารัก ไม่แต่เด็กอันนี้เด็กมันน่ารักคือความรู้อยากรู้อยากเห็นของเด็กนี่เป็นเรื่องปกตินะครับก็คือจากนี้ไปเวลานี้ชั่วโมงนี้ก็จะมีอย่างน้อย40นาที จากที่นี่ไปนะครับ
แล้วถ้าแท็กซี่ขับรถเร็วอะครับ
ก็ครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับอีกนิดนึงอีกนิดนึงถามอีกนิดนึงเดี๋ยวได้คว้างใหม่แล้ว น่ารัก เขามีเรื่องเล่าไงบางทีเนี่ย ผมก็อ่านผมแชร์คืออย่างนี้เขาบอกว่าบางทีเรามีลูกเรามีหลานเนี่ยก็จะถามกับเราอย่างเงี้ย นะครับแล้วมีคลิปเคยเห็นคลิปไหมฮะเขาบอกว่า พ่อกับหรือแม่เนี่ยไม่เคยรู้สึกรำคาญลูกหรือหลานตัวเองที่ถามซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่พอไปกับพ่อแม่ตัวเองที่ตัวเองโตขึ้นมาแล้วเนี่ยพ่อแม่ถามอะไรซ้ำแล้วซ้ำอีกรำคาญ แล้วก็ตวาดกลับไป นะครับพ่อแม่บางคนเลยถามว่าอ้าวตอนเธอเป็นเด็กๆฉันไม่เคยว่าเธอเลยนี่ทำไมฉันถามอะไรฉันไม่ได้ยินนี่ฉันอยากจะรู้นี่ ใช่ไหมครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับอยากจะเล่าว่าวันนี้ในธุรกิจเครือข่ายสามารถผมเรียนตรงๆนะครับสิ่งหนึ่งที่ธุรกิจนี้สวยงามจริงๆนะครับผมไปต่างจังหวัดนะฮะ บางคนเนี่ยเขามาทำนิวเวย์กับเราเนี่ยเขาได้หมื่นสองหมื่นเขาดีใจมาก เขาทำทานแม็กซิมอลแล้วเขาหายไป happy มากท่านมีโอกาสมหาศาลเลยนะครับที่จะทำบุญแบบนี้เนี่ยให้กับคนอีกเยอะจริงไหมครับ นี่นะครับแล้วก็ท่านครับผมอยากให้ท่าน ไม่ได้ปิดไฟ เดี๋ยวที่ฉันปิดไฟให้นิดหนึ่งครับ
ดูเท่อะ
เมื่อกี้ท่านใดยังไม่ได้ดื่ม MAXIMOL กับเรามั้งครับช่วยยกมือให้เรานิดนึง โอเคครับท่านได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลยครับช่วยยกมือเชิญน้องช่วยให้ครับ ท่านดื่มแล้วท่านจะรู้สึกอย่างไรลอง
สองแก้วได้ไหมครับ
ถ้าเปรี้ยวใช่ไหม ฮะว่าไง
ชอบเปรี้ยวครับมะนาวหนึ่งหวี
คนที่ดื่มแล้วเปรี้ยวเนี่ยให้ระวังมากๆนะครับแปลว่าท่านเนี่ยทานอาหารที่รสหวานเกินไป แสดงว่าเลือดของท่านเนี่ยโอกาสที่จะเป็นกรดสูงเพราะว่าท่านไม่ทานอะไรที่มันเปรี้ยวเลยเลือดเราที่ดีเนี่ยควรจะเป็นด่าง เป็นด่างเนี่ยคือหมายว่าทานอาหารที่เป็นรสเปรี้ยวมากหน่อยทานพวกกาแฟชาน้ำอัดลมน้อยหน่อยนะครับตรงนี้แล้วก็ตัว MAXIMOL ของเราเนี่ยคืออะไรมันมีทั้ง antioxidant นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวกลุ่มอินูลินนะครับแล้วก็มีพวกเกลือแร่ที่สำคัญนะครับ ท่านใดมีคำถามในช่วงนี้ไหมครับ ผมคงยังไม่ก้าวล่วงไปที่แผนธุรกิจ 100% นะครับเพราะวันนี้เนี่ยเข้าใจว่าบางท่านเนี่ยเป็นคนเก่าอยู่แล้วแต่ว่าบางท่านเดี๋ยวเรามีนอกรอบเราจะอธิบายเรื่องโครงสร้างแผนให้อีกทีนะครับ กลิ่นเป็นยังไงครับหอมหวาน นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อร่อย
ใน MAXIMOL เนี่ยเรามียาสั่งนะครับใครกินเข้าไปแล้วเนี่ย ถูกสั่งให้รวยทุกคนเลย สั่งให้รวยสุขภาพดี ท่านเห็นอาม่าท่านนี้ไหมครับ อาม่า โชว์หน่อยอาม่าอายุเท่าไหร่ครับ อาม่านี่84อาม่าเนี่ยถ้าท่านดูทีวีเนี่ยตอนนี้ท่านเป็นดาราอยู่ท่านรู้จักไหม โฆษณาสแน็คแจ็ค คุณแม่สแน็คแจ็คที่บนรถเมล์ อ๋อไม่อ๋อนี่
แจ็คอะไร
เดี๋ยว อาม่าเนี่ยที่ขับรถเมล์เห็นไหมแบล็คแจ็คอ่ะจำได้ไหมจำได้ไหม ไม่เคยดูทำไม่เคยดูอาม่าทาน MAXIMOL มานานแค่ไหน
เดือนกว่าละ
เดือนกว่าแล้ว
จะ2 เดือนละ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับที่ทาน
ดีหมดเลย
ดียังไง 84นี่
ก็ เพราะว่ามีหลายโรคอะ7 โรค
7 โรค
อันนั้นเป็น7 โรค
7โรค
รักษาอยู่โรงพยาบาล2-3 ปีนะ มันก็ไม่หาย
เป็นโรคอะไรบ้างครับอาม่า
หัวใจไขมันความดันเบาหวานไทรอยด์โรคเกาต์ตรงนี้ พูดได้ไม่เชื่อนะแต่ก็อยู่ได้
อยู่ได้
ก็กินยาเนาะ
ครับแล้วพอก่อนหน้านั้นเนี่ยสุขภาพโดยรวมก็คือเป็น7โรคอย่างนี้มาเรื่อยๆกินยาเรื่อยๆแล้วโดยรวมเป็นยังไงครับ
กินยาเรื่อยๆก็รวมแล้วก็ไปมันไม่ค่อยดีอ่ะ
ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีก็มากินตัวนี้
ใครเป็นคนแนะนำให้อาม่ารู้จัก
ไอ้คุณอิท
คุณอีทผมให้คุณอีทด้วยนะครับ Diamond Ambassador นะครับ คุณอีทแนะนำให้รู้จักแล้วพอทานเนี่ยตอนแรกๆรู้สึกยังไงครับ
ตอนแรก เวียนหัวเลย
เวียนหัว
เข้าห้องประชุมไม่ได้ต้องออก
ต้องเวียนหัวเลยใช่ไหมครับ
เวียนทานแบบเนี้ย
ทานแบบนี้จิบอย่างนี้แล้วเวียนหัวเลย
เวียนหัวเลย
ครับ
แล้วก็บอกคุณอีทบอกไม่กินแล้วไม่เอาแล้วไม่กินแล้ว
ไม่กินแล้ว
คุณอีทก็พยายามให้ทาน
ครับแล้วหลังจากนั้นเป็นไงครับ
ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ
ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ไปหาหมอหมอเขาก็บอกว่า เดี๋ยวนี้หน้าตาก็ดีละแข้งขาก็ไม่ปวด แล้วยังขอถ่ายรูปด้วยนะ
คุณหมอขอถ่ายรูปด้วยเหรอคุณหมอเอาไปโฆษณาแน่เลยคราวหลังคุณนี้ห้ามนะคุณอาม่าห้ามนะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณหมอบอกว่าไปโฆษณาเราต้องโฆษณากับ MAXIMOL เรา
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับแล้วตอนนี้อยากจะบอกหลายๆคนที่อายุยังไม่ถึง84เนี่ยควรจะดูแลสุขภาพยังไงครับ
ก็ทานไปเรื่อยๆมันก็ดีหมดอ่ะ
ทานเรื่อยๆดี
เออดี
ได้
นอนก็หลับอะไรก็ดี
ดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับให้มาเดี๋ยวปรบมือดังๆให้มาด้วยนะครับ ผมจะเรียนท่านอย่างนี้ครับ ท่านเองเนี่ยมาที่ออฟฟิศเมื่อตอนครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ย ก็จะไปห้องน้ำห้องน้ำเราอยู่ไกลมากนะฮะเดินไปประมาณ500 600 700 กิโลกว่าๆก็เดินอ้อมไป ท่านเนี่ยไปเองไม่ได้คุณอีทเนี่ยต้องเป็นคนพาไปเดินพาเดินไป นะครับแต่หลังจากนั้นอาทิตย์เดียวปรากฏว่าคุณอีทไม่ต้องอาม่าเดินเร็วมากนะครับเดินเร็วมากแล้วก็ไปนี่นั่นคือสิ่งที่มีความสุขครับถ้าท่านมีญาติผู้ใหญ่หรือคนรู้จักอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเรื่องธุรกิจเป็นเรื่องรอง ขณะเดียวกันก็เรื่องใหญ่นะครับแต่อันนี้เป็นพื้นฐานของธุรกิจเรา เราสามารถจะทำให้คนที่เรารู้จักทุกคนยังมีสุขภาพดีได้ นะครับงั้นวันนี้ท่านมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วครับเคลียร์เข้าใจเคลียร์มากครับผม คนฟอกไตกินได้ไหมคือโดยเกณฑ์หลักๆเลยเนี่ยนะครับ ผมจะไม่ตอบเองนะครับผมจะอ้างคำของคุณหมอบ้างเภสัชกรมาบ้าง ตัวนี้มันเป็นอาหารมันไม่ใช่ยา แต่ขณะเดียวกันเนี่ยคนไข้ที่เป็นโรคไตเนี่ยเขาจะควบคุมถ้าเป็นซีเรียสมากเนี่ยเขาจะต้องควบคุมของเกลือแร่กับน้ำที่ในร่างกาย งั้นเภสัชจะตอบหนึ่งข้อคือว่าถ้าจะทานให้สบายใจทานก่อนวันที่ไปฟอกไตเกิดอะไรขึ้นฟอกทัน แต่ถ้าเราเลี่ยงได้อย่าเสี่ยงถ้าเราก็ไม่ใช่ญาติสนิทมิตรสหายเขาจะโทษเราได้ผมไม่อยากให้ท่านเสี่ยงแต่ถ้าเป็นตัวเราเอง ญาติสนิทเลยอะไรต่างๆทานได้ครับทานได้ครับ ครับคุณส่วนคุณหมอที่เป็นนักธุรกิจของเราท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางเลนท่านบอกว่าทานได้เลย นะครับตรงนี้แต่ว่าอย่างที่เรียนท่านนะครับว่าเรามีคนที่สุขภาพดีอะไรเยอะ ถ้าเกิดเราไม่สนิทกับเขาจริงๆผมไม่อยากให้ท่านเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับเขาแต่ถ้าเป็นคนในครอบครัวเนี่ยท่านให้ลองได้นะครับทำไมเพราะว่าอะไรผมมั่นใจครับเพราะสินค้าเราคุณภาพดี นะครับตรงนั้น ก็ผมคิดว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยคงจะ อยากจะเรียนท่านตรงนี้ครับครับผม
บ่อยๆแล้วทำให้การฟอกไตไม่ต้องฟอกไตได้ไหม
<laughs> คืออย่างนี้ครับ
มีเพื่อนสนิทญาติสนิท
เขาฟอกไตมานานแค่ไหนแล้วครับเป็น
เขาฟอกกันสองครั้งแล้ว
ไหมแล้วเป็นอาการไตนานแค่ไหนแล้วครับ
เขาเป็นไม่นานเพิ่งจะเป็น
คืออย่างนี้ครับเมื่อกี้ถ้าเราดูรูปที่เป็นอวัยวะของเราเนี่ย ร่างกายของเรากว่าจะเสื่อมมาได้เนี่ยคงไม่ใช่ปี2ปีหรือแค่10ปี มันใช้เวลาเสื่อมมาเป็น10ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ไม่ใช่ยาผีบอกตัวนี้คือสารอาหารที่ค่อยๆฟื้นฟูเราเนี่ยให้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆสิ่งนี้ที่ผมยืนยันนะครับเขาอาจจะมีโรคอยู่เขาต้องรักษาอยู่แต่อาการเพลียเขาจะน้อยลงการใช้ชีวิตเป็นปกติดีขึ้นนะครับแล้วก็อาการเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่เราจะพูดคำว่าหายไม่ได้ผิดกฎหมาย นะครับพูดไม่ได้นะครับ ครับผมงั้นตรงนี้เนี่ยผมเรียนท่านอย่างนี้ครับ วันที่ 8 พฤศจิกายนเนี่ยเราจะมีงานใหญ่ที่หอประชุมกองทัพเรือ จากวันนี้ไปจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนท่านสามารถทำธุรกิจกับ New Way ได้ 100% ก็คือบริษัทเดียวกันนะครับสินค้าเหมือนกันแต่เราทำ rebranding ทุกอย่างใหม่หมดเพื่อเปิดโอกาสให้กับคนใหม่เข้ามามากขึ้นนะครับและขณะเดียวกันวันที่ 8 พฤศจิกายนเนี่ยเราจะอธิบายโครงสร้างธุรกิจใหม่หมดนะครับให้กับคนอีกมากท่านสามารถเชิญคนมาได้ไม่จำกัดจำนวนตามที่ท่านคิดว่าท่านจะขยายธุรกิจนะครับแล้วเราพบกันอีกทีนะครับในวันไหนแล้วครับผมอยู่ที่นี่ทุกวันนะครับแล้วก็วันเสาร์เราจะมีเภสัชกรนะครับมาแล้วก็มีบรรยายแผนธุรกิจทุกวันเสาร์ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ